สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันคลิปนี้คมพันธุ์จะทำไก่ทอดน้ำปลาค่ะ จะเป็นปีกไก่นะคะ นี่ค่ะปีกไก่คมพันธุ์ล้างทำความสะอาดแล้วก็มานึ่งก่อนค่ะ คมพันธุ์จะนึ่งประมาณ15นาทีค่ะ เพื่อที่จะให้หนังไก่ตึงค่ะ หลังจากนั้นคมพันธุ์ก็จะใช้ส้อม จิ้ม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 ที่หนังไก่ให้เป็นรูแล้วก็มาหมักน้ำปลา มาคลุกน้ำปลาแล้วก็ทอดค่ะเป็นไก่คลุกน้ำปลาค่ะ มาติดตามดูเลยค่ะ ตอนนี้นึ่งไก่ก่อนนะคะ นี่ค่ะนึ่งไก่ก่อน ประมาณ15นาทีเรามาดูกันนะคะ เอามาดูค่ะ นี่ค่ะคุมพันนึ่งปีกไก่ นึ่งประมาณ15นาทีค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้เราก็จะมาจิ้มหนังไก่แล้วก็หมักเกลือทอดค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็ใช้ส้อมจิ้มหนังไก่ค่ะ อันนี้หนังไก่กำลัง หนังไก่พองแล้วค่ะตึงแล้วค่ะนี่ค่ะ ทำไมคุมพันถึงนึ่งเพราะว่า เวลาทอด หนังไก่จะได้ไม่เหี่ยวค่ะ สวยงามค่ะ นี่ค่ะจิ้มจิ้ม จิ้มหนังไก่ลงไป เพื่อที่จะให้ เครื่องปรุงซึม เข้าไปในเนื้อไก่ค่ะนี่ค่ะใช้ส้อมจิ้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 ม จิ้มเลยเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ ใช้ส้อมจิ้มแล้วเราค่อยคลุกน้ำปลาค่ะนี่ค่ะ คลุกน้ำปลา แล้วก็ทอด นี่ค่ะใช้จิ้ม จิ้มให้โดนทุกอันเลยค่ะ นึ่งแล้วก็มาจิ้มนะคะ จิ้ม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  นี่ค่ะ ปั๊บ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  เสร็จเรียบร้อยค่ะ คุณฤทธิ์ขามาจับทางนี้ก่อน FC ดูนะคะ ไก่2 กิโลใช่ไหมคุณฤทธิ์
ครับ
ไก่2 กิโล ไก่2 กิโลคุมพันก็จะใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาประมาณ2 ทัพพีค่ะนี่ค่ะน้ำปลาค่ะโรยลงไปเลยค่ะ ไก่2 กิโลน้ำปลา2 ทัพพีนะคะ นี่ค่ะใส่น้ำปลา2 ทัพพีก็พอเดี๋ยวจะเค็มค่ะ ทีนี้ใส่น้ำมันลงไปค่ะน้ำมันพืชด้วย ใส่น้ำมันพืชลงไปโอ้ ใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณ ปั๊บ ใส่น้ำมันพืชลงไป4 ทัพพีค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราก็ ผสมคลุกเคล้ากัน นี่ค่ะโต๊ะน้ำมันพืช4 ช้อนโต๊ะค่ะ นี่ค่ะใส่น้ำมันพืชลงไปด้วย ไก่จะได้สวยนุ่ม ให้หอมกลิ่นน้ำปลา เสร็จแล้วค่ะ หมักทิ้งไว้ ประมาณ15 นาทีเดี๋ยวเราค่อยมาทอดกันนะคะ โอเคค่ะ มาดูไก่ทอดน้ำปลานะคะ ใช้น้ำมันหมูทอดนะคะวันนี้ค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อน หลังจากที่เราหมักไป15 นาที เราก็มาทอดได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ไก่ทอดน้ำปลาสูตรเด็ดเคล็ดลับ ให้เขาเซตตัวก่อนค่ะแล้วเราค่อย กลับ นี่ค่ะ น้ำมันร้อนๆนำไก่ลงไปทอดเลยค่ะ กลิ่นน้ำปลาออกมาแล้วค่ะหอม ไก่ทอดน้ำปลา วันนี้ไก่2 กิโลนะคะ2 กิโลเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลา2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำมัน ใส่น้ำมันด้วยนะคะน้ำมันพืช คุณพันใส่น้ำมันพืช4 ช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อให้ไก่ของเราสวย ผิวสวยแล้วก็นุ่มค่ะ ครั้งต่อไปคุณพันจะใส่น้ำมันงาค่ะ น้ำมันงาน่าจะดี เหมือนกันค่ะ ใส่น้ำมันงา ไก่เราก็จะกรอบนอกนุ่มใน ผิวสวยด้วยค่ะนะคะ วันนี้ทอดไฟกลางนะคะวันนี้ค่ะ ทอดไฟกลาง ทอดแบบใจเย็นค่ะ ทอดไฟกลาง ค่อยๆทอดค่ะ แล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆกลับขึ้นมาค่ะ ทีนี้คมพันธุ์มาเร่งไฟแล้วนะคะ ป๊อบ ให้เขาเซตตัวก่อนแล้วเราค่อยกลับนะคะเดี๋ยว เขาจะไม่สวย หนังถลอกปอกเปลือก นี่ค่ะ ตอนนี้คมพันเร่งไฟแรงแล้วค่ะ ไก่ทอดน้ำปลา ไก่สุกไม่ยากค่ะไก่แป๊บเดียวก็สุกแล้ว เหลืองอีกนิดนึงนะคะ สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวปิดไฟก่อนค่ะ ตักออกก่อนนะคะ ปั๊บ สวยเลิศเลยค่ะนี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปีกไก่ทอดน้ำปลาแซ่บๆค่ะ ช่องคำพันธุ์ ตุลากันนะคะเด้อนี่ค่ะ ทอดแล้วใหม่ๆค่ะ วันนี้ทอดตอนเช้าค่ะ อร่อยอร่อยค่ะนี่ค่ะ ปีกไก่ทอดน้ำปลาสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ น้ำจิ้มอร่อยอร่อยค่ะ นี่ค่ะ แซ่บๆนำกันนะคะพี่น้องนี่ค่ะ ปีกไก่ทอดน้ำปลาค่ะแซ่บแซ่บค่ะนี่ค่ะ กรอบนอกนุ่มในอร่อยเลิศเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เลิศเลยค่ะ